จะเท่ไปไหนครับเนี่ย ทุกคนดูดิ เจ้าเนี่ยกิเลนไง สัตว์ import จ้า ขอบอก <laughs> มีต้นกำเนิดมาจากบ้านอาตีอาหมวยเขาอะนะ เป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซะด้วยนะเออ หัวมังกร ตัวกวาง หางวัวเท้ากีบม้าเกล็ดปลาอีกต่างหากโอ้ super combo โคตรรวด อยู่เมืองจีนมีเขาเดียว พอมาเมืองไทยปุ๊บสองเขาเลยจ้า อีไทยชอบเบิ้ล ฮ่าฮ่าฮ่าดูเชิดเชิดยิงยิงแต่จริงๆ แค่สุภาพอะออกจะขี้อายซะด้วยนะเออ ว่ากันว่าใครได้พบเห็นจะโชคดีมีลาภเจริญรุ่งเรืองฝุดๆ แต่มันไม่อยู่นิ่งให้ไปขูดหาเลขหวยหรอกนะจ๊ะ แน่ เตรียมแป้งกันใหญ่เชียวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คิดยังไงคอมเมนต์บอกลุงเดชบ้างนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ลุงไว้ด้วยนะ ไปหาเลขหวยก่อนละ บ๊ายบาย